สวัสดีครับ FC นักพัฒชาแนล FC นันทวันภาพยนตร์ทุกท่านครับ
บ่แม่นของข่อยอีหลีเหลือเด้อสุดท้ายแฟนของเธอก็เธอเลยสวย ว้าย ข่อยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวของเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาวว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้ยานเวเรื่องเด้อครับ
ยูยู
แกออกมาทอนเกือบไม่นอนลานเหล่า ออกมาเสียงเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวพี่ก็ให้ผู้บ่าวสาวได้คอยก็ไหวตู้ทันตั้งใจว่าสิเมากระโดดเหล่าเพียวเพียวเกือบถึงสายเดียวคอยได้เสียวสันหลังคือสร้างมาเป็นกระสังแค่นอนน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่นโซโล่ไป
อ่ากระมวลเลยพวกเยี่ยมว่า
ช่วยกันใช้โยกไปนะครับ
เริ่มเลยช่วงนี้มา ละเอียดเต
คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาชวนเราว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องสามชามา ไปไปไป
เอาชน
แค่ออกมาชวนแล้วเกือบได้นอนลานละวิ่งวิ่งออกมาเสียงเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลที่อ่อนผู้สาวเสื้อขาวคนนี้มาให้เราผู้บ่าวสักได้คอยเอาไว้โต้ฉันมาอันตั้งใจว่าสิเมากระโดดเหล่าเพียวเพียวแล้วเกือบสายเดียวคอยที่เสียวสันหลังคือสร้างมาเป็นสังแท้นอนน้องกันละก็อยากให้เจ้าเศร้าสาสุดท้ายที่แค่ออกมาช้อนแล้วเกือบได้นอนลั่นเรา ออกมาเสียงเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล อ่อนผู้สาวเสื้อขาวพี่ให้เราผู้บ่าวสักได้ละคอยมาไหวดูทันตั้งแต่ว่าสิเมากระโดดเราเพียวเพียวเกือบคือสายเดียวนะคอยมีเสียวนะสังหน้าหลัง มาเป็นแต่สังแท้นอดองลายอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่น
ขอบคุณทีมงานเต็งหนึ่งกระสังนะ เออลีห่างดงสุรินทร์
ครับผมเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
เออจัดมาเลยช่วงนี้วะ โมให้ดุยดุยวะ
Itu itu udah sare dudu dede. During cekara prun pawan kelat nginyuk pagi. Kek ni cuni karasi nampak ke udut jeung mapri. Mas kuning naraga kopi sabareng masa ngipi.
ยู
Ingat tamatan, aduh ingat tamatan, aduh ingat tamatan.
เออเข้ามาหน่อยเร็วเข้ามาหน่อยเว้ย
Gimana
โอ้โน่นชงายระเบียนมึงเคยวะ
udah ucu italatan. Bye bye bye. Li jangka ana walungan.
เยอะ
Kepidian wapayang dan Jadi ingat tamatan, aduh ingat tamatan, aduh ingat tamatan. Gimana sana imik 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 udah ucu italatan. Li jangka ana walungan. Kepinian kapayan ren rai
อ่าเชิบเชิบไว้ช่วงนี้วะ
กินกันยามาตัน from Thailand.
อ่านทัศนีอ่านมันเจ๋ง
Selamat ya.
อ่ามาแล้วครับครูบัวตาตามคำขอ หนึ่งบาททุกชิ้น แถมไม้เสียบ
แต่หัวใจก็ยังคิดฮอด
เยอะ
มันแต่น้องเอาความรักมันให้คนตาบอดยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอดฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีน้ำตา
เออไม่เบียดเด้งได้นะพวกนี้
ร่างกายต้องการคาเฟอีน ชีมันช่วยมันยังไงดีคิดซิคิดซิคาปูชิโน่
อาคูโบตา
อาราบิก้า
สนใจรถอัดฟางติดต่อช่างแปะได้นะ
อะไรดีนะจะปริญญากินหนังหรือปลาทองโกปากซอยมา
เยอะ
ลาเต้ลาเต้ชอบจูต้องเป็นคาเฟ่ ร่างกายต้องการคาเฟอีน อีกรอบจ้า คิดสิคิดสิคาปูชิโน่ ย่า
โรบัสต้า
อาราบิก้า
เอากล้องไปแล้วกล้องไปแล้ว
อะไรดีนะมอคค่าสปริญญากินนานหรือปลาทองโกปากซอยบ้านป้าป้าลาเต้ลาเต้คอฟฟี่คอฟฟี่คาเฟ่เยอะเยอะ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
เขาบอกว่ากาแฟห้ามให้ผู้สูงอายุกินเด็ดขาดเนี่ย เพราะเวลากินแล้วตาจะแข็งนะลำบากยาย <laughs> ตาห้ามกินดึกๆนะ
ที่เราแอบรักมาเป็นแฟน
เดี๋ยวยายไม่ได้นอน เอาน่ารักไว้ก่อนช่วงนี้
รู้ไหมที่เขาว่าพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องมารักอย่างนั้น อย่างกับผู้ชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่บินขี่พรมกับหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจูบที่หนูอยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นไมบูไอพีโอคอนโนนโมนโม love you love you มา อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักกันดูจะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะบินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์พิเศษที่หนูมีก็แค่หัวใจ ท่องคาถาให้รักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ
โอ้แน่นอนนะเนียงแน่นอนนะ